แล้วคุณ มันได้เวลาของผมแล้วแหละ ผมจะเล่นเกมนี้มาได้หลายโลแหละ ไป เริ่มเกม ถีบประตูเลย ถีบอีกที อุ้ย ห้องน้ำ เอ้ย แบบนี้ต้องตั้งชื่อ เดี๋ยว เดี๋ยว ตั้งชื่อเงี้ย นี่ตั้งชื่อผมเลย นี่เขียนชื่อ นี่ คีว เฮ้ย ทำไงครับพี่ชาย ทำไมหน้าพี่ดูสยองเลยพี่ ผมรู้แล้วว่าผมต้องยิงตัวเอง นี่ รอบนึง นี่ ผมไม่ตาย เอาล่ะ ลาก่อน ไม่ยิงเลยมัน ต้องเดิมพันด้วยชีวิตว่ะ กระสุนปลอม 3 กระสุนจริง 2 ป่ะ หรืออะไรเมื่อกี้จำไม่ได้ ก็ต้องยิงตัวเองครับ รออะไร เอ้า โอ้ย หนึ่งชีวิตแล้ว ระวัง ระวังตอนนี้ โอ้ย เอ้า ยิงตัวเองเฉย <laughs> Fuck MVP โอ้ย นี่อะไรเนี่ย เอาโคคาโคล่ามา เอ้ย มันได้เวลาของฮีโร่ ฮีโร่เลยนะ เอาละ ได้เวลาของฮีโร่ละ กินน้ำก่อนเลย คืออะไร โอ้ กระสุนจริง โอ้ย โคตรเสียดายว่ะ เอาใหม่ เอาใหม่แล้วกันครับผม อุ้ย กุญแจ กระดาษสวยงาม ผมมีอาวุธพอครบมือว่ะ อาวุธชีวภาพอยู่ในมือผมอะ โคตรชอบหน้า แบบ ยิ้มแฉ่งเลย กินก่อนเลยกัน กระสุนปลอมด้วยเนี่ย งั้นก็ ส่องก่อนเลย กระสุนจริง แก ไม่รอดแน่ นี่แน่ เอา ปัดทำไมพี่ ปัดทำไมพี่ พี่ ปัดทำไมพี่ ปาดฟรีเฉย นี่คือระบบ AI โอ้ โอเค โห กระสุนปลอม 3 กระสุนจริง 1 โอ้ my god ถ้าผมกินนะถ้าผมกินโค้กแล้วก็แบบ มันไม่ดีนะ กิน กินสิ เอา เกลียดจะค้างละ เออ กระสุนปลอมใช่ไหม เอาละ 1 ใน 2 ไม่ใช่ นะฮะ 1 ใน 2 ถ้าเราลองยิงนะกัน ไม่ติดอะไร โอเค อะไรมันติดกรงกันอยู่ ก็ปาดแล้วกัน เออ โอกาส 1-1 โอกาส 1-1 นี่แน่ โอกาส 1-1 อะ หายไปครับผม หนึ่งชีวิตแล้ว ส่องทำไมอีก น่าสนใจมาก ยิงตัวเอง ว่าละ ผมขอไฟฉายคือจบละ ไฟฉาย โอ้ย ไม่มีไฟฉาย นี่อะไรอ่ะ ก็ ไม่ต้องสงสัยมันหายไปไหน คือผมหลุดอ่ะ อยู่ดีก็หลุดออกจากเกมเฉย ก็เลยมาเล่นใหม่ มา เรามาดูนี่ดีกว่า ส่องเลย กระสุนจริง ปาดก่อนเลย แล้วก็ยิง นี่แน่ ล็อกกุญแจมือทำไมอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย กระสุนปลอม ฮะ ของมัน full option ยังวะ เฮ้ย กระสุนจริง 2 กระสุนปลอม 2 แบบนี้ต้องดูแล้วจดจำ กระสุนปลอม ดูเอง แล้วก็กินโค้ก ต่อไปก็กินโค้ก กินดิ เอ้า กระสุนจริงอีก โอ้ my god เอ้า ผมตาย โอ้โห มันปาดแล้วน่ะ ยิงใครอะ โอ้ ตาย เอื้อ เหลือ 2-2 ละ โอ้ ตอนเมื่อกี้สัตว์น้ำมา ถ้าผมกระจอกลงอ่ะ เอาละ ผมขอให้ยาบ้างเนี่ย ขอชุบยาหน่อยสิเพื่อน กระสุนจริง 1 กระสุนปลอม 4 โอ้ fucking shit เอ้า ผมจะกินโค้ก เอ้า สำหรับครั้งที่แล้วที่ผมตายไป ผมขอแก้มือแล้วกันนะ เมื่อกี้ตายอย่างเร็วเลย ผมก็สรรหายิงตัวเองอะ เอาละ ปาดมีดเลย ยิงแม่มเลย สองชีวิตแล้ว ได้มันขยายกับมีด โอ้โห ของโคไก โอ้ my god โอกาส 1-1 ว่ะ โอกาส โอกาส ถ้ากระสุนจริงมาอันแรก ผมว่าผมก็ต้องชนะ กระสุนจริง กระสุนจริง เออ สวยครับพี่ชาย เอาละ โอ้โห ผมอะมาแก้มือไงล่ะ นี่แน่ ผมมาแก้มือยังไงล่ะครับพี่ชาย อาวุธสี่อย่าง โอ้โห โอ้โห นี่กระสุนจริง 3 กระสุนปลอม 3 เอาละ มันได้เวลาของฮีโร่ฮีโร่เลยนะ ขั้นแรก กินก่อนเลย ส่วนปลอมเนี่ย กินก่อนดิ กระสุนปลอม เช็ดเข้ โหยมันคนจริงว่ะ กระสุนปลอมอีก แบบนี้ผมก็โดน โอ้โห ผมโดนดับเบิลตายเลยเนี่ย อะไรแบบเนี้ย ผมไม่ได้โดนดับเบิลตาย ลองยิงขึ้นเขาก่อน โอ้โห แม่งปาดอะ ยิง มันเหลือกระสุนจริงสองอะ โอ้โห เดี๋ยวมันจะปาดไปเนี่ย อ๋อ ตาผมนี่หว่า ลืมเลย ขั้นแรกไปกินยาก่อน ผมมาแก้มือ นี่แหละ หมดกระสุนแล้วครับ โอ้โห ของเยอะพี่ จะไม่ให้กุญแจมาเลยอะ โอ้ย กระสุนจริงสาม กระสุนปลอมสอง กระสุนจริงสามใช่ปะ กระสุนจริงด้วย อีกทีนึง ผมไม่เชื่อสายตาตัวเอง กระสุนจริงสอง กระสุนปลอมหนึ่ง เอาละ โอกาส 2 ใน 1 อะ โอกาส 2 ใน 1 อะ เอ้า ไม่ โอกาส 2 ใน 1 ไม่ เอื้อ อะไรวะ มันขี้โกงอะ ยิงก่อนเลย สามแล้ว ของมันยังเต็มโต๊ะอยู่เลย ของผมไม่มี ผมไม่เตรียมโต๊ะเลย โอ้ย จะไม่ให้ โอ้โห ให้กินแต่โค้กเลยเนี่ย โอ้ย โอกาสอะ โอกาสไปแค่นิดเดียวอะ กินโคคาโคล่า สวย กินอีกที เพื่อมันจะไม่เล็งผมอะ ถ้าผมยิงตอนนี้ มันก็มีโอกาสยิงผมได้ ผมก็ต้องกินอีกหนึ่งขวด กิน เพื่อมันยิงผมไม่ได้ ผมก็ได้ฟรีๆแล้ว เอาละ ได้เวลาของแกแล้วนะ ลาก่อน เหลือสองนะ ของมันยังเต็มตู้เลย มันทำอะไรไม่ได้ เพราะนายน่ะ เพราะฉันจะควบคุมเกมนี้ไงล่ะ กุญแจมือสอง เอ้า กุญแจมือสาม What the hell โอ้ย กระสุนปลอมห้า กระสุนจริงสาม หรือเปล่า ไม่ได้ดู ขั้นแรกให้กินยาก่อน กินยา ขั้นที่สอง กินโคคาโคล่าหนึ่งขวด อ้าว ไม่เป็นไร ยังเหลือกระสุนจริงอยู่ นิดเดียว นิดเดียว นี่แน่ กล่องมาแล้ว เปิดกล่อง อุ้ย เงินเต็มเลย ว้าว ผมชนะแล้ว ว้าว เอาละ คลิปนี้ก็ขอจบไปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่นะ